สวัสดีวันเสาร์นะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราทั้งสองคนนะคะ ในรายการ Pop News นั่นเองค่ะ Aim Satida แล้วก็คุณอู๋ธีรยุทธ์วันนี้เรามาแบบ matching กันเหมือนกันนะ
แฟชั่นจัดเต็มมาก
เนาะ
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเสื้อผ้า
<laughs>
แล้วก็
แล้วก็ทรงผมของพี่อู๋ด้วยอ่า
ทรงผมด้วย ใช่ เอ๊ะ เมื่อกี้ข้างในบอกอะไรนะ
เขาบอกว่าช่วงนี้เครียดก็เลยแต่งตัวเพื่อให้แบบบางคนดูพวกเราอาจจะได้รีแลกซ์กันไปบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อ โอเค ในหูฟังเขาว่าเราเครียดนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ดูข่าวบันเทิงของเราคลายเครียดกันหน่อยนะครับ
<laughs> ใช
มา
่
ดูกันที่เรื่องราวของคุณไมค์พิรัตน์หรือว่าไมค์แองเจโลนั่นเองนะฮะ
อืม
โกอินเตอร์กับผลงานฮอลลีวูดเรื่องแรกนะฮะ แล้วก็ประกบกับพระเอก ศูนย์ศูนย์เจ็ด บอนด์ เจมส์บอนด์คนนี้เจ็ดมาตั้งแต่เด็กด้วย บอกว่าเป็นเอฟ
อืม
ซี ของเขาร่วมงานครั้งนี้ก็กดดันไม่น้อยเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องกับการทำงานกองภาพยนตร์ยักษ์ใหญ่ขนาดนี้ เรื่องของภาษาด้วยที่ต้องใช้ทั้งสื่อสารแล้วก็ในบทบาทการแสดง ปกติแล้วคุณไมค์เขาบอกว่าชินกับการใช้ภาษาจีนเป็นหลักมากกว่านะครับ
จากที่ได้ยิน feedback มาก็โอเคนะครับน้องสาวผมก็ที่ตอนนี้ย้ายไปอยู่อเมริกาเขาก็เขาก็บอกว่าอ่ะเออหนังดีนะอะไรเงี้ยแบบสนุกดีอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างกดดันเพราะว่าคือแต่ละคนก็เป็นตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะกดดันในหลายๆแง่มุมครับผมว่าเราเราไม่ใช่เป็นแบบมาจากให้ทุกคนแบบเข้ากันได้ง่ายขึ้นเข้ากันได้เร็วขึ้น
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเขาเนี่ยได้ร่วมงานกับทีมงานระดับโลกนะคะ เจ้าตัวจึงให้ความสนใจกับงานเบื้องหลังเป็นพิเศษค่ะ เห็นว่ามีการศึกษาดูสเกลงาน ขนาดกองถ่าย การจัดการแล้วก็การถ่ายทำรวมถึงรายละเอียดต่างๆด้วยนะคะ แล้วคุณไมค์ก็บอกว่างานเบื้องหลังนี่แหละเป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่เขาสนใจ และตอนนี้กำลังศึกษาเพิ่มเติมอยู่ค่ะ
นอกจาก part การแสดงแล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นประสบการณ์ของเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยครับผมพวกทีมงานการจัดการกองเรื่องของ production เรื่องของการกำกับเพราะว่าไม่โดยส่วนตัวเราสนใจเรื่องของ เรื่องพวกนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการกำกับการทำงานเบื้องหลังนี่ครับก็จะ ศึกษาตรงนั้นกลับมาเผื่อด้วยอะไรเงี้ยครับว่าอ๋อเขาทำกันอย่างนี้เขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหมอะไรเงี้ยครับ
นี่สำหรับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะหนังเรื่อง The Misfit ที่คุณไมค์เขาไปร่วมแสดงเนี่ยเขารับบทเป็นใครนะฮะ รับบทเป็นวิก ซึ่งวิกเนี่ยในเรื่องเป็นเหมือนมือระเบิด เชี่ยวชาญในการประกอบระเบิดด้วยนะครับ และทีนี้เนี่ยเอ่อเรื่องราวมันก็คือการไปปล้นทองในคุกที่เขาว่ามันมีการรักษาความปลอดภัย
ค่ะ
ดีเยี่ยมที่สุดอันดับหนึ่งของโลกก็ว่าได้
อืม โอ้พูดแบบนี้แฟนๆชาวไทยก็ต้องอดใจรอนะ เพราะว่าแน่นอนว่าช่วงนี้สถานการณ์บ้านเราโควิดก็ยังคงไม่ดี ดังนั้น
ครับ
โปรแกรมหนังหลายๆเรื่องก็คือเลื่อนกันไปก่อนเลย
คือทีแรกกำหนดฉายรู้สึกจะ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ก็ต้องดูกันยาวๆเหมือนกันนะฮะ
อืม ค่ะ
ว่าอ่ะสุดท้ายแล้วมันจะมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบหรือเปล่า อาจจะมาฉายในสตรีมมิ่งหรือเปล่า
อืมแต่ก็ต้องรอติดตามนะคะแต่ก็หวังว่าภาพยนตร์เราก็อยากยังอยากดูในโรงภาพยนตร์อยู่เหมือนเดิม
นะครับ ใช่ มันได้ feel ได้อารมณ์นะฮะอ่ะมาดูกันที่เรื่องราวของคุณหมิวศิริลพัฒน์หน่อยนะครับสำหรับคุณหมิวนี่มีประเด็นกันไป
ใช่
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางต้นสังกัดวิกหมอชิตเนี่ยได้ออกจดหมายยกเลิกสัญญาในกรณีที่คุณหมิวอาจจะมีการใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมคือเขาระบุไว้อย่างนี้นะฮะก็เลยยกเลิกสัญญาที่อยู่กับทางช่องมา
ค่ะ
สิบ กว่าปีนะครับแต่ว่าล่าสุดนี้ดูเหมือนว่าจะมีผลงานรับบทเป็นตัวนำด้วยในซีรีส์นะฮะของคุณแกปเปอร์วรลิศนั่นเองนะฮะเป็นซีรีส์วายนะครับเรื่องคืนนั้นกับนายดาวเหนือปล่อย
อืม โอ้โห
teaser ไปเห็นว่าร้อนแรงเหมือนกันฉาก love ทรง love scene อะไรแบบนี้นะฮะซึ่งกระแสตอบรับดีมากเพราะว่ายอดวิว
ค่ะ
teaser ตอนนี้เนี่ยเฉียดล้านแล้วนะ
อืม
คือจริงๆหมิวรู้จักกับแกปเปอร์อยู่แล้วนะแล้วก็เหมือนกับว่าเอ่อแกปเปอร์ก็รู้จักกับโมหมิวสนิทกับโม ค่ะแล้วพอเอ่อพอทุกคนรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนแบบเหมือนเราก็คุยกันว่าแบบเออแบบฝากเพื่อนด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย อืมใช่ค่ะก็เลยได้มีโอกาสมาได้คุยกันแล้วก็บอกว่า อยาก คือ character มันตรงพอดีเลยอยากให้หมิวไปเล่นก็ตอนนี้ตอนนี้ก็มีลูกค้าหลายๆคนส่งสินค้ามาให้รีวิวนะคะก็มีมีบางแบรนด์อะไรเงี้ยก็ติดต่อมาอยากจะให้เป็นพรีเซนเตอร์แต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงระยะเวลาที่ที่เรากำลังคุยกันอยู่อะค่ะ
นี่นะฮะก็ไปร่วมงานกับคุณแกปเปอร์เขากับบริษัทก้าวหน้านั่นเองตอนนั้นเนี่ยโอ้โหเรารู้จักกันกับพี่แกปเปอร์
ค่ะ
เคยไป drink ด้วยกันเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวพี่จะทำหนังทำซีรีส์เดี๋ยวจะให้อูมาเล่นปรากฏจนถึงตอนนี้ผ่านไปห้าปีแล้วนะฮะไม่รู้ว่าพี่ลืมหรือยัง
น่าจะยังไม่เจอบทที่ใช่ไง
อ๋อเหรอ
อย่างคุณหมิวเขาก็รอเวลา
เขาลืมผมไปแล้วเนี่ยมาทวงผ่านหน้าจอด้วยเนี่ย
ดังนั้นเดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะคะกับซีรีส์เรื่องนี้เลยชื่อว่า
ฮะ
Check Out เนาะฝากด้วยละกันเป็นซีรีส์วายอีกหนึ่งเรื่องเลยที่แฟนคลับเขาก็มีตั้งแต่ซีรีส์ยังไม่
อ่า ครับ
on air เลย
ใช่นี่พี่ก็รอเขาตั้งแต่พี่ยังไม่มีลูกจนตอนนี้มีลูกแล้วนะฮะ
อืม นี่ก็คือทวงไปเลยถ้าพี่แกปเปอร์ได้ยินก็นี่ติดต่อคุณอู๋เขาได้นะคะ
ทวง <laughs> ครับ
<laughs> ช่วงนี้เราพักกันสักครู่
ไป ฮะ
ช่วงหน้ามีข่าวน่ารักน่ารักของบ้านพี่แจ๊สชวนชื่นมาฝากกันเห็นเขาบอกว่าไปซื้อหมู
อืม แคระ
หมูแคระแต่มันจะแคระหรือเปล่าเดี๋ยวช่วงหน้าติดตามค่ะ
ครับ
ค่ะในช่วงที่สองในรายการ Pop News นะคะช่วงนี้มีข่าวน่ารักน่ารักมาฝากกันคือเราอ่านไปแล้วก็สงสารปนขำเหมือนกันนะ
ครับ
คืออย่างที่บ้านเอ็มอะเอ็มเลี้ยงชิวาว่าใช่ไหม ตอนซื้อเขาก็จะบอกว่าอ่ะสุนัขพันธุ์นี้มันจะโตสุดแค่ไหน
อืม ครับ
เราก็โอเคเตรียมใจได้เตรียมใจว่าอ่ะเขาจะโตประมาณนึงแต่พี่แจ๊สชวนชื่นเหมือนจะไม่ได้เตรียมใจนะคะเพราะว่า <laughs> เออ
เออ ฮะ ไม่คือปกติแล้วเนี่ย อันนี้นิดนึงเวลาจะเลือกซื้อสัตว์เลี้ยงเนี่ยเราอาจจะต้องดูพ่อแม่มันใช่ไหมอย่างซื้อหมานี่ใช่เลย
ค่ะ อ่า
ต้องดูว่าอ่าหน้าทรงไหนตุ๊กตาหน้าหมีหรือเปล่า หรือถ้าจะซื้อหมูเนี่ยนะฮะ อาจจะต้องดูพ่อแม่มันว่าตัวใหญ่แค่ไหน
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ฮิตกันเหมือนกันกับหมูแคระเราได้เห็นกันไปนะคะพี่แจ๊สชวนชื่นเขาก็มาเล่าบอกว่าตอนแรกเลยคือคนขายเนี่ยเขามาขายบอกว่าเป็นหมูแคระแต่ตอนนี้เหมือนจะไม่ใช่
ใช่ ครับ เรียกว่าโดนย้อมหมู
โดยย้อมหมูนั่นเองนะคะเขาก็เล่าเรื่องราวนี้กลายเป็นว่าตลกมากบอกว่ายิ่งเลี้ยงมันโตขึ้นมาเรื่อยๆคือมันเหมือนแบบว่าจากไซส์มินิอะ
ครับ ฮะ อืม
เพิ่มไปเรื่อยๆเขาก็กังวลเหมือนกันนะว่าเอ๊ะโตสุดของมันจะเท่าไหนนะคะเขาก็โพสต์บอกว่าเตรียมใจในวันข้างหน้าแล้ว
ครับ
แฮชแท็กนุจรีกับคำว่าหมูแคระไม่มีจริงพามาดูแลกันไปและตอนเอามาบอกว่าตัวเมียเลยตั้งชื่อว่านุจรีเลี้ยงมาสองเดือนเพิ่งรู้ว่าเป็นตัวผู้
อืม ครับ เอ๊ะหรือมันเปลี่ยนใจเปลี่ยนเพศเองได้
ไม่น่าได้นะแล้วก็บอกว่าแต่ก็ตามนี้หกเดือนแล้วครับ
อืม
แฮชแท็กนุจรีครับสมาชิกในบ้านแต่ก็งงคือผิดทั้งเพศใช่ไหม
ครับ
ผิดทั้งขนาด
ครับ
คนขายที่ต้องโดนตีนะคะแบบนี้เออ
โอ้ ยอมหมู
ย้อมหมูปกติจะเจอแต่ย้อมแมวใช่ไหมคุณ
<laughs> เจ็บใจกันไป ครับผม อ่า นะ อ่ะ มาดูกันต่อนะฮะ เรื่องราวของ我爱你เธอที่รักใกล้ได้ดูแล้วจริงๆ
อ่า
วันที่ เก้า สิงหาคมนี้ เกาะขอบจอรอหน้าจอ พี พี ที วี ได้เลยนะครับ เรื่องนี้เจอกันแน่นอนสำหรับ สาม นักแสดงนำนะฮะ พี่โตศักดิ์สิทธิ์ ชอนจินดาโชตินะครับ แล้วก็คุณพีคภัทรศยานั่นเองนะฮะ เรียกว่าเป็นการร่วมมือกันระหว่าง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก กับ วี ที วี ผู้ให้บริการแพลตฟอร์มวิดีโอสตรีมมิ่งชื่อดังเลยนะฮะ ผ่านช่องทางออนไลน์เว็บไซต์แอปพลิเคชัน ระดับชั้นนำของไทยนะครับ ภายใต้บริษัท Tencent ประเทศไทยจำกัด เอาใจสายจิ้น เปลี่ยนเดือนสิงหาคมนี้ให้กลายเป็นเดือนแห่งความรักนะครับ ที่จะทำให้หัวใจของคุณเนี่ยกลายเป็นสีชมพูกับผลงานละครแนวโรแมนติก feel good ฟอร์มยักษ์ ถ่ายทำทั้งในไทยแล้วก็บินลัดฟ้าไปถ่ายถึงไต้หวันด้วย มีอินเดียก็มีเหมือนกันนะฮะสำหรับวอไอนี่เธอที่รักเนี่ยรับประกันคุณภาพโดยบริษัท เจ เอส แอล Global Media นะครับ คว้าตัว สาม นักแสดงที่ผมบอกไปนะฮะ แล้วก็นอกจากนี้ยังเสริมทัพด้วยอีกหลากหลายคนเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณรัศมีแขก็มา
พี่ซาร่านลินโฮเลอร์ก็มา
ซอจียอนอะไรแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
น่าดูทีเดียวนะครับ วันนี้เราก็เลยจะพาคุณไปชมน้ำจิ้มก่อน
ถูกต้องวันนี้ก็เลยฝากกันนะคะสำหรับเก็บตกหลังกล้องเอ็มเชื่อว่าละครนะมันสนุกแล้วแต่หลายคนที่เป็นแฟนละครเขาอยากเห็นคือเบื้องหลังวันนี้จะพาไปดูกันนะคะของคุณจียอนนั่นเองปกติแล้วเธอก็จะเป็นคนที่สร้างเสียงหัวเราะในกองถ่ายและเห็นว่าครั้งนี้เธอจะมาเป็นนางฟ้าตัวน้อยๆ
ครับ อืม ใช่ เออ
ของเด็กๆจะเป็นยังไงติดตามในสกู๊ปพิเศษนี้เลยค่ะสำหรับเก็บตกหลังกล้องค่ะ
ฮะ
กลับมาอีกแล้วค่ะกับเก็บตกหลังกล้อง ซึ่งวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปบุกกองวอไอ้หนี่เธอที่รัก ที่เขาว่ากันว่าเป็นการรวมตัวของเหล่านักแสดงสุดฮาไว้มากมาย
อย่างนี้เมื่อเธอต้องเลือกระหว่างรักเก่ากับรักใหม่
กลับไต้หวันกับผมนะ กลับเริ่มต้นใหม่อีกครั้งที่นั่น
เขียนภาษาจีนว่า หว่อไอ้หนี แปลว่า
ผมรักคุณ
ซึ่งฉากในวันนี้นะเป็นฉากของสาวจียอน ที่ต้องรับบทเป็นพรีเซนเตอร์นมอัดเม็ดสุดสวย ทั้งยังต้องมีเด็กๆรายล้อมอีกด้วย แหมเห็นแบบนี้และหนุ่มฮั่นหวานใจจะว่าอย่างไร
ตบมือให้นางฟ้าหน่อย สวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
คุณผู้ชมคะ เขาว่ากันว่าฉากไหนที่มีเด็กเอฟเฟกต์และสลิง ต้องมีความโกลาหลวุ่นวายอย่างแน่นอน ดูได้จากบรรยากาศของซีนนี้
ก็น่ารักดีค่ะ เด็กๆ เด็กๆก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ก็เลยเข้าใจ ซนเด็กๆก็จะซนอยู่แล้วอะค่ะ ไม่แบบสมาธิสั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือเด็กกลุ่มนี้ดีที่ที่เชื่อฟังนะครับ แล้วก็ก็เราก็มีพลังงานเยอะ ผมว่าผมไม่ต้องรับมือเยอะเท่าจียอน คือจียอนต้องเป็นผู้ถูกกระทำซะเยอะกว่าอะไรเงี้ย คือผมว่าเขาก็อดทนมากกว่าอะไรเงี้ย ก็ดีครับเพราะว่าน้องๆเขาน่ารัก แล้วก็น้องๆเขารู้งานกันอยู่แล้ว มันก็เลยถือว่าทำงานง่ายแล้วก็ทำงานค่อนข้างเร็วอะครับ
แหมสนุกขนาดนี้สองนักแสดงเขาก็ขอฝากละครไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยล่ะค่ะ
ฝากติดตามละครเรื่องวอไอนี ฉันรักเธอ เธอเธอที่รักเออไม่ ไม่ส่งให้แก้อ่าวอไอนีฉันรักเธอ
เธอที่รัก
วอไอนีเธอที่รักด้วยก็ต้องบอกว่า เออเป็นละครที่เรามาถ่ายเนี่ยแค่บอกเลยนะสนุกมากฝากติดตามแล้วทุกคนเล่นเต็มที่มากต้องบอกเลยเป็นละครที่คลายเครียดมีครบทุกรสเหมือนกันเป็นละครเรื่องแรกเนาะ
เออ
นี่ที่ได้เล่นกันได้เล่นกับเพื่อนดีใจมาก ดีใจมาก ไม่ดีใจ
เออขอหน้าดีใจใหม่ได้ไหม
ดีใจมาก
ฝากด้วยนะครับวอไอ้นี่เธอที่รักถูกแล้วท่ะ โอเคครับก็ละครนะครับที่เราเห็นกันเราเราสนิทกันเราบรรยากาศน่ารักมากยังมีนักแสดงอีกหลายท่านนะฮะที่ยังไม่เข้าฉากเพราะหลับอยู่อย่างคุณฟลอยนะครับคุณพีคที่ยังมาไม่ถึงนะครับหรือว่าคุณซาร่าที่คิวไม่ได้นะครับผมอีกมากมายให้ติดตามกัน แล้วเราจะเราจะให้ทุกคนได้เสพความจริงยังไงนะครับก็ฝากด้วยกันละครเรื่องนี้สนุกแน่นอนแล้วก็เดี๋ยวจะมีบรรยากาศอะไรมาให้ดูกันอีกเยอะครับ
น่าติดตามนะบอกเลยว่าเห็นจียอนทีไรเขาก็จะเป็นคนที่แบบเห็นแล้วยิ้มตามอ่ะพูดอะไรก็น่าเอ็นดูไปหมดไม่ว่าเขาจะเป็นพูดเรื่องแบบสมมติพูดคำหยาบอ่ะยังดูเป็นสีพาสเทลเลย
ครับ อืม ครับผมเอ็นดูในสำเนียงเธอ
เอ็นดูนะคะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยละกันวันที่เก้าสิงหาทางช่องของเรานะคะ
ฮะ ครับ
ไปต่อที่ศิลปินเดี่ยวคนนี้ดีกว่านะคะพี่ปิงปรีชาเห็นว่าครั้งนี้กลับมาในฐานะศิลปินเดี่ยวกับเพลงที่ชื่อว่าตัวจบ
เฮ้ยตัวจบเหรอ่ะปกติเคยได้ยินแต่ตัวเปิด
นี่ตัวจบ ใช่ครั้งนี้เป็นตัวตัวจบนั่นเองนะคะก็เป็นอดีตนะคะสมาชิกวง Brothers นั่นเองกับเพลงที่เราคุ้นเคยก็คือฉันผิดเองฉันผิดของฉันคนเดียวที่ปักใจรักเพียงเธอนะคะ
อืม
ครั้งนี้ comeback ค่ะกลับมาในชื่อ Ping X พร้อมกับซิงเกิลตัวจบนะคะ ชื่ออาจจะดูเศร้า แต่เนื้อหาคือเพลงรักหวานๆไงที่พูดถึงคนที่ผิดหวังจากความรักจนไม่อยากมีใคร แต่พอเจอคนที่ใช่ก็อยากอยู่ตลอดไปอ่าโดยมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะ
ฮะ
ได้หนุ่มฮอตอย่างคุณกันสมายค่ะ แล้วก็นางแบบอย่างคุณหลินมัชนดนะคะ มาร่วมถ่ายทอดอารมณ์ นอกจากนี้ค่ะ
อืม
ปิงยังบอกด้วยว่าการกลับมาทำงานในฐานะศิลปินเดี่ยวอิสระครั้งนี้ถือว่าได้ใส่ความเป็นตัวเองไปมากยิ่งขึ้นด้วย
เพลงเนี้ยมันมันค่อนข้างจะครบในทุกๆรสชาติแล้วมันมีทั้งคนคนหนึ่งที่เคยผิดหวังจากความรักมานะครับแล้วก็แบบไม่อยากจะมีใครอีกแล้วจนกระทั่งสุดท้ายได้มาเจอกับตัวจบแล้วเขาก็แบบอยากจะใช้ชีวิตกับคนคนนี้ตลอดไปมันก็จะมี mood and tone มันมันค่อนข้างจะครบคือต้องบอกอย่างนี้ว่าไอ้ด้วยความที่เราเป็นบอยแบนด์เนี่ยทุกอย่าง direction เราเราทำงานภายใต้ของค่ายเอ่อผลงานแต่ละชิ้นที่ออกมาเราไม่สามารถที่จะเอ่อนำเสนอด้วยตัวเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราเป็นศิลปินอิสระละทุกอย่างเราเราจะต้อง select เลือกตั้งแต่แนวเพลงตั้งแต่ต้นว่ามันจะต้องเป็นแนวเออโซ อาร์ แอนด์ บี แบบนี้เรามองว่าช่วงเนี้ยทุกคน อาจจะคิดว่ามันเฮ้ยมันค่อยดีหรือเปล่าปล่อยมา เอ่อคอนเสิร์ตก็เล่นไม่ได้อะไรก็ไม่แต่เรามองว่าเฮ้ยทุกอย่างเป็น opportunity ของมันทั้งหมดเป็นโอกาสทั้งหมด
จบที่เธอไป เพราะเทียบเธอไม่ได้สักครั้ง ขอฉันวางหัวใจให้ใครสักคน สุดท้ายก็เป็นเธอ
เราก็ใฝ่ฝันเหมือนกันนะคุณอู๋วันหนึ่ง
ครับว่าอยากจะเป็นตัวเปิด
อยากจะเป็นตัวจบของใครสักคนหนึ่งตัวเปิดไม่เอาแล้ว
อ๋อ เรียกว่า ตัวเปิดไม่เอา <laughs> เราอยากจะเป็นคนสุดท้ายของเธอเออแล้วเธอก็จะมีเราเป็นคนสุดท้ายอะไรแบบนี้อ่ะเข้าไปดูกันได้สำหรับ
<laughs> ใช่
เอ็ม วี นะฮะเรียกว่าเป็นสองนักแสดงที่ชื่อดังเหมือนกันสายติดสายแนว
อืมสายติดแล้วก็แบบคุณกันสมายเขาจะมีความแบดบอยใครที่ชอบหนุ่มสไตล์นี้นะคะถูกใจแน่นอน
ครับ เออของพี่นี่ไม่ได้ bad แค่ look นะ
ค่ะ
นิสัยก็ bad ชอบป่ะ
นั่นแหละ เล่นตัวเองจะได้ไม่เจ็บมากค่ะ
ครับผมช่วงนี้พักกันก่อนช่วงหน้าใครที่อยากจะได้เป็นสมาชิก iQIYI วี ไอ พี สิบสี่ วันเดี๋ยวติดตามเลยนะฮะเรามีแคมเปญดีๆมาบอกกันด้วยกับ Pop News
อยู่กันต่อในช่วงสุดท้ายค่ะในรายการ Pop News นั่นเองนะคะวันนี้เรามีแคมเปญดีๆจาก
ครับ
iQIYI มาฝากกันด้วยค่ะ
ถูกต้องช่วงนี้ใครที่หาซีรีส์ดีๆดูนะฮะแน่นอนว่าแพลตฟอร์ม iQIYI เว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม เขามีให้ดูกันแบบจุใจแน่นอนแล้วก็ปกติแล้วเนี่ยถ้าจะเป็น
ค่ะ
วี ไอ พี คุณอาจจะต้องเสียเงินนะฮะคือถึงแม้ว่ามันจะเป็นจำนวนไม่มากแต่ช่วงนี้บางคนบอกอาอยากจะลองสมัครแบบฟรีๆก่อน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมีแคมเปญนี้นะครับ iQIYI Be with you ไอห่วงใยชวนคนอยู่บ้านนะครับขานรับมาตรการของทางภาครัฐเขาด้วยไงช่วงนี้รณรงค์เคลื่อนย้ายตัวเองให้น้อยที่สุดอยู่บ้าน่ให้เยอะที่สุดนะครับเพราะฉะนั้น
ใช
iQIYI เขาก็เลยแจก วี ไอ พี สิบสี่ วันนะครับแจกทุกวันวันละหนึ่งล้านคน สามารถกดรับสิทธิ์โดยการคลิกเข้าแอป iQIYI และกดแบนเนอร์ในแอปนะครับ ผู้ใช้ที่ไม่เคยเป็น วี ไอ พี นะฮะ สามารถลองดูได้ สิบสี่ วันนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็น วี ไอ พี อยู่แล้ว และเมื่อกดรับสิทธิ์ก็จะบวกเพิ่มไปอีก สิบสี่ วันนั่นเอง เริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดูได้ทั้งละครแพทย์สยาของเราด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะ แล้วก็ซีรีส์เรื่องอื่นๆมากมายครับ
ซึ่งตอนนี้เราขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ให้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันนี้นะคะ หยิบมือถือมาเลย
ครับ
โหลดตอนนี้เลยนะคะ ย้ำว่า iQIYI คือดูฟรี และเพิ่มเติมตอนนี้เขาให้เราเป็นสมาชิกแบบฟรีๆด้วย
อืม
สิบสี่ วัน
ใช่
โอ้ ต้องรีบสมัครหน่อยละ
อ่า เพราะว่าการเป็น วี ไอ พี นี่ก็คือจะได้รับชมแพทย์สยาแบบเนี้ย ถ้าเกิดว่าดูสดทาง พี พี ที วี เอช ดี ไม่ทันเนี่ยนะฮะ คุณก็จะดูได้หลังละครจบเลยไง
ทันที แต่ถ้าเป็นสมาชิก
ใช่
ถ้าเป็นลูกค้าที่ฟรีเนี่ยก็คือหลังจากนั้น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองค่ะ
ครับผม
เราเองสองคนเป็นสมาชิกเรียบร้อยละ
เรียบร้อยแต่พี่จะเป็น
เรียบร้อย
วี ไอ พี ดูบ้าง
อ่า
อ่า
<laughs> เดี๋ยวติดตามแล้วกันนะคะสำหรับซีรีส์ดีๆทาง
ครับ
iQIYI นะคะ มาตอนที่นักร้องคนนี้ดีกว่าไปฝั่งอเมริกากันบ้างสำหรับ Mariah Carey เห็นว่าตอนนี้ลูกไม้หล่นใต้ต้นเหมือนกันนะคะเพราะว่าลูกสาวของเธอมีการร่วมแคมเปญโฆษณาด้วย
อืม
เธอก็บอกว่า โอ้โห ประทับใจมากๆเลย แล้วก็มีแคปชั่นบอกว่า Mommy loves you so much นั่นเองนะ ลูกสาวของเธอก็คือ Monroe Cannon นั่นเองค่ะ ก็เป็นลูกสาวของ Mariah Carey ก็เป็นส่วนหนึ่งในแคมเปญโฆษณาค่ะ ชื่อว่า Today is Someday ของแบรนด์ที่ชื่อค่อนข้างอ่านยากนะ
ครับ
Oh Squoosh Begosh นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทเสื้อผ้าสำหรับเด็กในสหรัฐอเมริกาค่ะ งานนี้คุณแม่มารายก็ออกมาแถลงนะคะ ว่าเธอตระหนักถึงความฝันของลูกสาว ในฐานะแม่ที่เห็นลูกของตัวเองได้พัฒนาความฝันของตัวเองให้กลายเป็นจริง โฆษณาแคมเปญตัวนี้ค่ะ เป็นการเพิ่มพลังให้เด็กๆ ที่จะฝันกล้าหาญและจุดประกายเส้นทางของตัวเองนะคะ อย่างที่บอกว่าเธอก็มีการโพสต์รูปใน ไอ จี ส่วนตัวของเธอด้วยบอกว่ารักลูกสาวมากๆเลยอืม
ครับผม นี่ก็เป็นเหมือนการจุดประกายให้กับน้องๆที่ดูอยู่จะได้มีไอดอลเป็นแบบว่ารุ่นพี่วัยเด็กด้วยกัน
ใช่ ก็คือให้เด็กเนี่ยกล้าคิดกล้าฝัน ฝันไปก่อน เดี๋ยวมันถึงเองวันหนึ่ง
ครับ ใช่ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังไม่มีความฝันก็ลองไปนอนสักตื่นหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ว่าจะไม่เล่นแล้วนะเล่นจนเบื่อไปหมดแล้วนะอ่ะชวนดูละคร
ว่าเหมือนกัน
เอ้ยไม่ใช่ละคร
<laughs> รายการค่ะ
รายการ เปิดตำนานกับเผ่าทองนะฮะ กับอาจารย์เผ่าทองทองเจือนั่นเอง คนนี้ก็แหมเป็นคนจริงอีกคนหนึ่งที่เขามีความรู้แน่นมาก
อืม
แล้วเวลาเล่าถ่ายทอดเนี่ย เหมือนเราฟังจากญาติผู้ใหญ่รู้สึกกันเอง
เราดูแล้วเราก็สนุกตาม
ใช่นะครับ สัปดาห์นี้เนี่ยจะเป็นเทปที่พาไปชมเรื่องราวพระราชประวัติของสมเด็จพระนารายณ์นะครับ ถือว่าเป็นเทปสุดท้ายในซีรีส์นี้แล้วด้วยนะครับ จะพาไปชมโบราณสถานนะฮะ บ้านหลวงรับราชทูตนะครับ การสร้างเรือในสมัยโบราณ จากนั้นก็ไปต่อกันที่มุสลิมในสมัยโบราณนะครับ ที่ตึกโคโรซาน ชมหอดูดาว การสร้างป้อม และกำแพงเมืองนะครับ จากนั้นก็ไปต่อกันที่วัดตองปุ ชมพระพุทธรูปปางนาคปรกนะครับ ชมภาพเขียนฝาผนังแบบพื้นบ้าน ติดตามได้เลยทางช่อง พี พี ที วี เอช ดี ของเรา
เรียกว่าติดตามทางช่องของเราได้ทุกวันเลยนะ วันอาทิตย์ก็จะมีอาจารย์เผ่าทองนะคะ
ครับ
ส่วนหลังจบรายการของเราวันนี้มาแน่นอน Cinema Hits ค่ะ กับภาพยนตร์ที่ชื่อเรื่องว่า The Big Hit ชื่อไทยคือ
อืม
สี่ โหดโคตรอันตราย
ครับ
ฟังแค่นี้ก็รู้เลยนะคะว่ามันดุเดือดแน่นอน ฝากติดตามกันด้วยหลังรายการจบของเรานั่นเอง เป็นเรื่องราวของ
อืม
สี่ มือปืนค่ะ มีเมลวิน ซิสโก้ คลัช แล้วก็วินส์นะคะ ที่เกิดจับพลัดจับผลูค่ะทำงานส่วนตัว โดยเขาจับเคโกะซึ่งเป็นลูกสาวของมหาเศรษฐีตกอับชาวญี่ปุ่นนะคะมาเรียกค่าไถ่แต่หารู้ไหมว่าคนที่พวกเขาจับมาเนี่ยดันเป็นหลานสาวสุดห่วงของเจ้านายตัวเอง เรื่องราวก็เลยกลับตาลปัตรนะคะ
อ่า
ย้ำว่าสนุกแน่นอนนะคะฝากด้วยบ่ายสามห้าสิบทางช่องของเราค่ะ
ครับ คือฟังเรื่องย่อแล้วรู้เลยว่าไม่ใช่หนังรักแน่นอน
อืม <laughs>
นะฮะ แล้วก็เรื่องนี้นี่เจอกับพระเอกตลอดกาลอย่างมาร์ควอลเบิร์กด้วย
ใช่
โอ้ น่าดู น่าดูนะฮะ ส่วนวันนี้หมดเวลาของรายการ Pop News ของเราแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
ค่ะ
พรุ่งนี้กับอู๋ธีรยุทธเพียงคนเดียวนะครับ แล้วก็เอ็มอูจะมาพร้อมกันในวันจันทร์กับ Pop News Daily สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ